ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์ อังกานนท์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และประธานคณะกรรมการมูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นทองคำเพื่อทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมสำหรับนำไปหล่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรจำลองหรือหลวงพ่อทองคำพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหารวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ซึ่งมูลนิธิรามาธิบดีจะจัดสร้างพระพุทธรูปดังกล่าวขึ้นเพื่อให้ประชาชนเช่าบูชา โดยรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายนำไปร่วมสมทบทุนโครงการสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีและย่านนวัตกรรมโยธีในโอกาสนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารร่วมเข้าเฝ้าด้วย